วันนี้ตื่นเช้ามาพี่ล๊อตซักผ้าเตรียมเอาผ้าไปลงเครื่องนะคะ ส่วนพี่เมย์ก็เปิดหน้าต่างเตรียมหุงข้าวเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องเตรียมเอาขยะไปทิ้งด้วยนะคะเพราะว่าขยะเต็มแล้ว หุงข้าวไว้ก่อนเลยค่ะ ตื่นมาอันดับแรกนะคะทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยก็นี่เลยค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องมาแกะพัสดุกันนะคะ วันนี้พี่เมย์ได้รับมาสองชิ้นค่ะ พอดีว่าห้องพี่เมย์นะคะ ฝุ่นเยอะมากนะคะ ด้วยความที่พี่เมย์ก็ทาแป้งในห้องนะ นี่ค่ะสภาพกล่อง cotton bud อันเก่านะคะ มีแต่ฝุ่นรอบเลยนะคะ พี่เมย์ก็ว่ามันสกปรกอะนะ ก็เลยสั่งอันนี้มาค่ะ ด้วยความที่มันมีหลายช่องนะคะ เราก็ใส่แบบนี้เลยค่ะ ห้องพี่เมย์มีฝุ่นแป้งเยอะนะคะ ใส่แบบนี้น่าจะปลอดภัยแล้วก็สะอาดกว่า ไม้จิ้มฟันก็ใส่ไปได้เลยนะคะ อีกหนึ่งช่อง มันมีให้เราใส่หลายช่องมากๆเลยค่ะ ตั้งใจว่าสั่งมาจะมาใส่ของจุกจุกจิกจิกแบบนี้ละค่ะ ที่ว่าเราไม่อยากให้มันโดนฝุ่น แล้วก็กะว่าเอามาจัดหน้าโต๊ะเครื่องแป้งด้วยค่ะ ช่องเยอะช่องเหลือก็เอามาใส่สติกเกอร์แบบนี้นะคะพอดีว่าพี่เมย์ก็แพ็คของด้วย ใส่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้หาง่ายๆ ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่อยู่หน้ากระจกก็สามารถนำมาใส่ได้เลยค่ะ อันนี้เขามีให้ใส่ทั้งหมด เก้า ช่องเลยนะคะ แล้วก็เป็นอะคริลิกใสน่ารักมาก เหมาะสำหรับแต่งห้องเลยค่ะ นี่ค่ะอีกกล่องหนึงนะคะ ที่พี่เมย์สั่งมา เป็นกล่องที่มีฝาปิดแบบนี้เลยนะคะ มีสติกเกอร์ให้เราติดแบบนี้ด้วยค่ะ กล่องเขาจะมีหลายไซส์หลายขนาดมากๆเลยพี่เมย์สั่งขนาดนี้มานะคะ ตั้งใจจะมาใส่ผ้าอนามัยค่ะ ใส่ของใช้จำเป็น เก็บใส่กล่องปิดฝาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ ห้องจะได้ดูเป็นระเบียบขึ้นด้วย เวลาใช้งานก็สะดวกสบายค่ะ อีกอย่างใส่กล่องอย่างนี้ก็สะอาดดีด้วยนะคะ จัดเก็บของใส่กล่องเรียบร้อยก็เอามาจัดแบบนี้เลยค่ะ พอจัดของให้เป็นระเบียบแบบนี้แล้วมาวางแบบนี้มันก็จะดูไม่รกแล้วก็สวยด้วยค่ะ